ทุกคนดู ดูนี่ เจอเม็ด อุ้ยสองเม็ด ทุกคนสองเม็ด ป๊า ลูกอย่างใหญ่ทุกคน นี่อีกเม็ดหนึ่ง นี่อีกเม็ดหนึ่ง ป๊าด ทุกคน ป๊าด ป๊าด ทุกคนมันเยอะมาก ปะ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  ป๊าด ทุกคน ดู มันเป็นแผงๆเลย ดู ป๊าด มันใหญ่มาก ป๊าด คือทุกคน ป๊าด ป๊าด คือเป็นแผงเลย อู้ย เยอะมาก อู้ย ยังมีข้างล่างอีกนะคะทุกคน ป๊าด มันลูกใหญ่มาก ทุกคนมันใหญ่มาก อุ้ย ทุกคน แบบมัน สุดยอดนะไม่รู้จะว่ายังไง เยอะมาก เป็นสิบกว่าเม็ดค่ะ ทุกคน สุดยอดมาก เนี่ยสาม สี่เม็ดนี่ก็เต็มกำแล้วค่ะทุกคน สี่เม็ดนี่เต็มกำ นี่ห้าเม็ด หกเม็ด โอ้สุดยอด ทุกคนมันเยอะมาก ป๊า ทุกคน ทุกคนดูค่ะ นี่ นี่คือที่เดียวนะคะ ที่เราเอาเมื่อกี้ทุกคน มันสุดยอดมาก โอ้ย